ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ พบกันที่นี่ที่เดิมนะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ดิฉันพัชรีรักษาวงศ์คินส์เบอร์เกอร์และทีมงานพร้อมที่จะมาลุยกันนะคะ เรื่องของภาษาอังกฤษที่น่ารู้ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคำศัพท์นะคะที่ออกเสียงยาก หรือว่าเขียนแบบนี้แต่ออกเสียงมันเพี้ยนๆไปนะคะ มีหลายคำเลย แล้วเราก็จะเริ่มกันที่คำนี้ค่ะคำว่า registration R E G I S T R A T I O N registration คำนี้หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันนะคะ แต่ก็ยังออกเสียงผิดเพี้ยนกันอยู่ไปนิดนึง ไม่ออกเสียงว่า re นะ registration อย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปเนี่ยจะต้องเป็น registration registration ที่หมายถึงการลงทะเบียนหรือว่าการจดทะเบียน แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะกับคำนี้ register to register something ก็คือเป็นการจดทะเบียนอะไรสักอย่างผ่านหน้าเว็บไซต์ตามนั้นนะคะ to register something web page ต่างๆค่ะ ก็จะมีคำนี้เนี่ยปรากฏขึ้นมาให้เรากดลงไป แล้วก็จะต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับส่วนตัวของเราอะนะคะ ปรับเสียงนิดเดียวนะคะเป็น register ไม่ register อีกคำหนึ่งที่เราคุ้นกันดีนะคะ นี่เวลาที่เราจะทำการจองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อย่างเช่นนะคะ จองห้องพักจองสถานที่ท่องเที่ยวคำนี้ reservation reservation ไม่ reservation นะคะ แต่จะออกเสียงเป็น reservation. I made a reservation at the resort for our holiday. ฉันก็โทรไปจองห้องพักที่รีสอร์ทนะคะสำหรับช่วงที่เราจะไปเที่ยววันหยุดนั่นเองล่ะค่ะ ส่วนคำว่า reserve R E S E R V E reserve คำนี้จะออกเสียงว่า reserve เมื่อกี้ reservation นี่ reserve ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นบ่อยๆเลยตามร้านอาหารนะคะ ถ้าบนโต๊ะก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่า reserved reserved ถูกจองไปแล้วหรือว่าโต๊ะนี้เนี่ยมีคนเนี่ยเขาโทรมาล่วงหน้ามาจองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกคำหนึ่ง verify verify คำนี้เนี่ยก็คุ้นกันดีอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มักจะออกเสียงผิดเป็น verify verify is wrong it's verify ความหมายของคำว่า verify ก็แปลว่าการยืนยันหรือว่าเป็นการตรวจสอบค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณ True Visions Group และก็ CT Bright Holdings ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ